กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมาแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆทุกคนแบบฟรีๆเลยผมทั้งหมด 2 โค้ดด้วยกัน ก็สำหรับวิธีการกรอกโค้ดผมก็ให้เรานะกดมาที่ตรงกิจกรรม กดมาตรงคำว่าแนะนำแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อย ผมจะมีคำว่าแลกไอเทมโค้ดแล้วก็กดเข้ามาเลย โดยมาเล่นกันที่โค้ดแรกเลยผมก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยผมก็จะเป็น CFNHZCZ7TB เหมือนเดิมว่าพี่ลิงก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างสำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์ครับผมก็สามารถ copy paste ได้นั่นเองก็กดไปเลยกับโค้ดตัวแรก ต้องย้ำกันว่าตัวโค้ดนี่เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็รีบเติมนะถ้าเกิดเติมไม่ได้แปลว่าโค้ดหมดแล้วนั่นเองเนาะ โดยสำหรับของรางวัลของตัวโค้ดนะผมก็จะอยู่ในหน้าต่างของตัวกล่องจดหมายผมก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วย โดยสำหรับโค้ดแรกนี้ก็จะเป็นโค้ดในส่วนของตัวคูปองทองทั้งหมด 5 อันนะผมนี่ก็เรียกได้ว่าแจกเยอะมากๆเลยนะสำหรับโค้ดตัวแรก และถัดมาสำหรับโค้ดตัวที่2ผมเป็น CFNGZCZWN8 ก็เหมือนเดิมพี่ลิงก็จะแปะในส่วนของลิงก์ไว้ข้างล่างใครสนใจก็สามารถ copy paste ได้เหมือนเดิมนะในส่วนของโค้ดตัวที่2โดยสำหรับของรางวัลของโค้ดที่ 2 นี้ผมก็จะเป็นตัวกล่อง Epic Crate ทั้งหมด 8 กล่องด้วยกันโห8 กล่องนี้ก็หลาย CP อยู่นะ ก็เรียกได้ว่าของฟรีใครๆจะไม่เอาแล้ว โดยสำหรับกล่องของที่ได้ผมก็จะเป็นตัวกล่องของตัวกัปตันปาร์คนะก็ไหนๆได้มา 8 กล่องก็ผมก็เปิดไปเลยแล้วกัน8 ชิ้น ชิวๆมาแน่นอน1 Epic นี่ครับผมอ้าวใช่จริงๆด้วยมาแล้ว แต่เป็น Epic ที่ เคยมีแล้ว <laughs> เฮ้ยโหรอบนี้ของฟรีครับผม8 กล่องฟรีๆพี่ลิงได้มา2 Epic เนี่ยแต่ว่ามีอันนึงเคยมีแล้วนะก็อีกอันนึงที่ยังไม่เคยมีนะก็เรียกว่าโอ้โหฟรีๆผมกดชิวๆเพียงแค่เติมโค้ดเท่านั้นนะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวในส่วนของโค้ดฟรีทั้ง 2 โค้ดก็เหมือนเดิมว่าอย่าลืมรีบเติมนิดนึงครับผมเพราะว่าตัวโค้ดเนี่ยมีระยะเวลาจำกัดหมดแล้วก็หมดเลยนั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เปิดแล้วได้อะไรกันบ้างครับผมก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองนะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว